ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Special Force นะครับผม เหมือนว่าจะอัดแล้วนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นเกมแนวมือถือนะครับผม ซึ่งเราก็มาแบบงงงวยกันเลยผมบอกตรงๆครับผมเล่นไม่เป็นนะครับผม โอ้โหแค่ยืนยิงมันผมยังยิงไม่ได้ครับผมโอ้โห มันแย่มากครับท่านผู้ชม มา2 1ผมนี่บอกเลยว่าผมเล่นไม่เป็นครับผม ได้คิวผม เหมือนว่าเราจะไปลาดเขานะครับผมผมไม่รู้นะผมว่าเกมนี้แม่งต้องสู้ยังไงครับผม โอ้โหสัตว์แม่งโปปะเนี่ย เฮ้ยชิบหาย หรือว่าเน็ตผมกระตุกเองครับผม ยิงไปไหนวะเนี่ย control ไม่เป็นจริงๆนะผมไม่รู้ว่าจะจับมือถือแนวไหนเนี่ยมันถึง control ได้นะ โอเค วันนี้ไม่ได้ใส่หูฟังนะ ฮะ อยู่ไหน ไม่มีครับผม แล้วผม โอ้โหแย่เลยครับผม เดี๋ยวเรามาลองใช้ปืนพกก่อนนะครับผม ไอ้เชี่ยกูเล่นไม่เป็นนะ ดูดิมีคน2ขีดแล้วเรายังขีดเหลืองอยู่เลยอ่ะ ครับผมมาครับผม จะปืนพกใส่มันอ้าวเสือกได้คิวอีก <laughs> โอ้โห บ้ากันไปแล้วผมตอนนี้ โอเคนะเฮ้อมันอยู่ไหนวะ การ control อาจจะดูมึนงงงวยกันเลยนะครับผม วันนี้ก็แค่จนกว่าจะจบเลยลงคลิปก็พรุ่งนี้เช้าแล้ว วันนี้ผมเล่นโยกังขายของโอ้โหไอสัตว์เพิ่งเกิดอย่าเพิ่งยิงโธ่ ให้เวลากันเกิดบ้าง สนามที่จริงผมว่ามันน่าจะยาวนะครับผมแมปนี้ ก็ไปกันเลยผม ใครบังคับได้นี่โอ้โหเซียนเทพสัตว์เลยครับผม ต้องเชื่อมเมาส์เชื่อมคีย์บอร์ด อย่างนั้นควบคุมไม่ได้ครับผม โอเค ยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย โอเค ปืนนี้ โอ้โห เดี๋ยว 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 ยิงแม่งเลยผม เอ้า ไม่ตายผม เอ้า ไปอยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนอะ เอ้า มันออกแล้วครับผม ไม่มีนะครับผม อ่ะ เก็บกระสุนก่อน อึบ อ้าว เฮ้ย กระโดดขึ้นรถไม่ได้ เออ ไอ้ ได้แล้ว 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 เออ มันอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห ทรมานนะผม ทรมานกว่าเกม Infinity อะไรก็ไม่รู้อะ ผมลืมละ กระโดดได้ครับผม เหมือนว่ามาจากแถวด้านบนนะผม แต่ยังไม่รู้ว่ามุมไหนนะครับผม ด้านหลังครับผม โอเค อยู่ไหน ยิงไปก่อนนะผม ยิงขู่ผม อ้าว แต่กระสุนหมด ชิบหายปอดแล้ว มาผมปืนเราแม่งนี่ไม่มีปืนอะไรเล่นเลยผม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อปืนซะแล้วผม ท่านผู้ชมที่ดูผมอาจจะงงงวยกันเลยทีเดียวผม โอเค โอ้โห ตายให้กูเหอะ Headshot Headshot โอ้โห นี่ยังไม่ตายอีก นี่มึงใช่คนในเกมปะวะเนี่ย สวัสดี นี่เกมบั๊กกันหรือเปล่าวะ ปกติเขาต้องนั่งยองแล้วก็ปาดใช่ไหม <laughs> ใช่หรือเปล่า โอ้โห เหมือนว่าผมได้คิวไปแล้วนะครับผม โอเค เราก็ไปกันเลยผม ที่โหล เอาผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บายผม แม่งกากชิบเลยผม ปิดคลิปเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยครับผม อ้าว ตรงไหนอะ